วิธีเริ่มฝึกวาดรูปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ฝึกมาแล้วแล้วรู้สึกว่ายังไม่เก่งหรือว่าคนที่ยังไม่เคยฝึกมาก่อนแล้วอยากจะฝึกวาดรูปเนี่ยก็ฝึก ได้เลยนะครับโดยการฝึกลากเส้นนั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยบางคน อยากฝึกวาดรูปนะครับพอฝึกเริ่มฝึกเนี่ยก็ไม่รู้จะฝึกจากอะไรบางทีก็วาดไปเรื่อยๆตามรูปที่เราชอบนะครับแต่รู้สึกว่า วาดมาเอ๊ะทำไมมันไม่สวยอะไรอย่างนี้ผมก็เป็นนะตอนฝึกแรกๆมาเดี๋ยววันนี้ จะมาบอกว่าทำไมต้องฝึกกันนะครับการลากเส้น ก็ การลากลากเส้นเนี่ยมันก็คือการฝึกกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ กล้ามเนื้อกล้ามกล้ามนิ้วกล้าม <laughs> กล้ามนิ้วกล้ามมือกล้ามช่วงนี้นะเราของเรานะครับกล้ามเนื้อของเรา ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับเหมือน เปรียบง่ายๆกับคนวาดรูปก็เปรียบเหมือนนักกีฬาแล้วกันนะผมเปรียบงี้เปรียบเหมือนนักกีฬานะครับว่า ถ้าจะเล่นกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยกล้ามเนื้อก็ต้องแข็งแรงระดับหนึ่งนิดนึงอ่ะมีกล้ามเนื้ออย่างน้อยต้องมีกล้ามเนื้อก่อนอะไรอย่างนี้ มือเราก็เหมือนกันนะครับเหมือนเราไม่เคยวาดรูปมาก่อนแต่ใครเคยเขียนหนังสือมาบ้างเขียนเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับ อย่างมือเราไม่เคยวาดรูปมาก่อนหรือไม่ชินกับการวาดรูปเนี่ยเราก็ต้องฝึกเหมือนกันครับฝึกกล้ามเนื้อไม่ว่าจะกล้ามข้อนิ้ว ต่างๆนะครับข้อนิ้วหรือจะเป็นกล้ามเนี่ยส่วนมากจะสำคัญช่วง <laughs> ช่วงนี้นะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้กับ ข้อมืออะไรพวกนี้นะครับ ต้องฝึกบ่อยๆแล้วลากเส้นเนี่ยจะช่วยได้ มาวิธีฝึกนี่ก็คือ เดี๋ยวขอหากระดาษว่างๆก่อนนะครับ <laughs> กระดาษรกเต็มโต๊ะไปหมดเลยวิธีฝึกเนี่ยอ่านี่ผมก็เคยฝึกไปให้ดูนะครับนี่ลากเส้น <laughs> โอ้แต่ลากเส้นอันนี้เป็น ลากแบบว่า ลากยาว มา อ่ะแผ่นนี้ก็ได้ ถ้าเราจะเริ่มต้นฝึกนะครับแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นลายๆด้วยล่ะ ถ้าเราจะเริ่มต้นฝึกนะเราก็ เริ่มจากการลากเส้นนะครับลากเส้นตรงจับดินสอนะครับจับ การจับดินสอเนี่ยจะจับท่าไหนก็ได้นะครับตามที่เราถนัดไม่ว่าจะจับเหมือนแบบ เหมือนตามที่ชอบเขียนหนังสือก็ได้นะครับหรือจะจับอย่างนี้หรือจะจับอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ถนัด <laughs> มา ฝึกลากเส้นฝึกยังไงนะครับฝึก ฝึกลากก็คือเราจะใช้เนี่ยกล้ามนิ้วของเราทั้งสองสองนิ้วนี้ ลาก <laughs> ลากงี้นะค่อยๆลากลากเส้นให้ตรง เราจะลากลากแบบนี้นะครับ ลากให้ยาวหน่อยก็ได้อะ ฝึกไปเรื่อยๆ ลากคือลากเส้นตรงนะครับ ก็การฝึกเนี่ยจะมีกี่แบบไม่รู้เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับ แบบแรกก็คือฝึกเส้นแนวทะแยงแบบนี้นะครับ เขาเรียกอะไร แนวตั้งดิเออ แนวตั้งนะครับ ฝึกแบบนี้ ขีดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่สองก็คือฝึกแนวนอนนะครับ ขีด อุ้ย <laughs> ขีดคาดกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ ขีดให้มันตรงนะครับ อันนี้กระดาษมันอยู่มุมกระดาษนะครับ ก็เลย มีการเคลื่อนที่นิดหน่อย เดี๋ยวผมจะมาตรงนี้แล้วกัน มา เวลาฝึกนะครับ เราก็จะให้เป็นแบบตารางเป็นช่องแบบนี้ก็ได้นะครับ ฝึกตีเส้นไป นี่ ฝึกปุ๊บ อ่า เริ่มต้นก็ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ อ่า นี่เป็นแบบแรกนะครับ แบบหนึ่งกับแบบสองไปเลยแล้วกันรวมกันนะครับ ก็คือเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนนะครับ เป็นการฝึกมือฝึกกล้ามเนื้อของเรา แบบที่สองนะครับ ก็คือเส้นแนวทะแยงนั่นเอง ซึบ แนวทะแยงแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวขอเอาใหม่ เอาตีเป็นกรอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา หนึ่งกรอบ แล้วเราก็ขีด ขีดมันเข้าไปนะครับ ขีด ขีดแบบนี้ ฝึกขีดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าขีดไม่ตรงก็ฝึกนะครับ ฝึกเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ <laughs> ขีดการขีดเส้นแนวทะแยงนะครับ ก็จะมีขีดแนวทะแยงซ้ายกับทะแยงขวานะครับ เราก็นี่แหละฝึกขีด ขีด ขีดแบบนี้นะครับ อ่า ตีกรอบขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ จะได้ฝึกแบบโอเคหน่อย อ่า แล้วก็จะมีการฝึกแบบเลขแปดนะครับ ขีดเลขแปดก็คือเป็นการฝึกเขียนฟรีฟอร์ม เขียนตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยนะครับ ฝึกไป เขียนไปนะครับ ทั้งแนวตั้งแนวนอน อะไรแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับ การฝึกลากเส้นเลยเนี่ย แล้วก็พอเราลากเส้นชินๆแล้วนะครับ เราก็จะลากแบบยาวๆแบบนี้นะครับ นี่ ฝึกให้ยาวขึ้นนะครับ เป็นการฝึก อะไรแบบนี้ ฝึกลากให้มันตรงนะครับ <laughs> แต่นี้ผมไม่ได้จับกระดาษ ต้องขออภัย ไม่ถนัดในความไม่ถนัด แล้วก็เนี่ย เวลาจะฝึกลากเส้นนะครับ ให้ใช้เน้นกล้ามนิ้วลากปึ๊ดๆแบบนี้เอา หรือใครถนัดแบบไหนนะครับ ลองดู <laughs> เอา เอาง่ายๆมันอยู่ที่ความชินกล้ามเนื้อของเรานะครับ ฝึกให้ชินเข้าไว้ แล้วจะเก่งขึ้นเองนะครับ อ่ะก็โหร้อนเหงื่อออก ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ การฝึกวาดรูปขั้นต้น เรียกว่าอะไร เริ่มฝึกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ฝึกวิธีนี้ก็แนะนำว่าให้ฝึกเนี่ย วันละสักหนึ่งหน้ากระดาษ สอง สอง สองฝั่งอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ฝึกมาให้เต็มไปเลย ตีเป็นช่องอะไรเงี้ยครับ ฝึกไปเรื่อยๆ ตีให้เต็มเป็นช่อง อ๋อ แล้วก็จะมีลืม ลืม <laughs> ลืมนะครับ <laughs> เส้นโค้ง เส้นโค้ง เส้นโค้งแบบนี้ นี่ นี่ เอาตีช่องดีกว่า ตีช่อง ตีช่องแบบนี้นะครับ เส้นโค้ง ไม่ว่าเราจะโค้งแบบนี้นะครับ นี้ขออภัยในความไม่ถนัด นี่ หรือจะโค้งแบบอย่างนี้นะครับ ค่อยๆไล่ไป อ่า อันนี้ผมก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ เนี่ย เส้นโค้งผมเอาจริง <laughs> ยัง ยังลากแบบเบลอๆอยู่เลยอะ เขาเรียกอะไร ไม่ตรงเลยนะครับ ต้องตั้งใจแบบตั้งใจสุดๆ <laughs> ผมก็ยังอยู่ในช่วงฝึกเหมือนกัน เอาจริงผมก็พยายามจะฝึกให้ได้บ่อยๆเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ก็มาฝึกไปด้วยกันนะครับ โอ้โห ร้อนว่ะ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ ตอนนี้ อากาศนี่กำลังอบอ้าวเลยทีเดียวเชียว มา ใครอยากจะฝึกก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย <laughs> มาฝึกไปด้วยกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว เจอกัน